อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้พี่เบาเกลี้ยงตอนนี้ถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยในประเทศไทยเราว่าปัญหาการฆ่าตัวตายมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะพี่เบาเกลี้ยง
อืม ครับ
ไปแลกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้มีการเดินหน้าพัฒนาแนวทางป้องกันฆ่าตัวตายสำหรับกลุ่มเปราะบางในสี่จังหวัดนำร่องค่ะล่าสุดนี้มีการดำเนินการที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก่อนที่จะมีการขยายผลไปสู่ยี่สิบห้าจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ หลังจากที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขโดยกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิตค่ะได้มีการดำเนินการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาแนวทางป้องกันการฆ่าตัวตายสำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาพฤติกรรมการฆ่าตัวตายในสี่จังหวัดนำร่องค่ะก็คือจังหวัดลำพูนนครสวรรค์กาฬสินธุ์แล้วก็นครศรีธรรมราชเมื่อที่บอกเลยค่ะว่าล่าสุดนี้การจัดประชุมครั้งที่สี่ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีนางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดการประชุมค่ะ
ครับนายแพทย์สุทธิพจน์ชัยณัฐพงศ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชแกบอกว่าการประชุมดังกล่าวนี้ก็เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมพัฒนาแนวทางในการป้องกันให้เหมาะสมกับพื้นที่และก็ติดตามประเมินผลการดำเนินงานนะครับในประเด็นรับผิดชอบได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพก่อนจะขยายผลให้ครบทางยี่สิบห้าจังหวัดครับโดยมีหน่วยงานเข้าร่วมประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นบุคลากรสาธารณสุขปฏิบัติงานด้านการป้องกันการฆ่าตัวตายเราอำเภอรับจังหวัดนะครับโดยโรงพยาบาลชุมชนและหน่วยงานระบบสาธารณสุขนะครับโดยมุ่งหวังให้บุคลากรผู้ปฏิบัติเนี่ยนำแนวทางที่ถูกต้องไปดำเนินการเฝ้าระวังติดตามดูแลและตรงต่อกลุ่มเปราะบางที่มีพฤติกรรมเสี่ยงให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อลดอัตราการฆ่าตัวตายในพื้นที่เพราะจากสถิติการฆ่าตัวตายคนไทยในปัจจุบันนะครับปีหกสามพุ่งถึงร้อยละ
อืม
เจ็ดจุดสามห้า ต่อประชากรแสนคน
อืม
เป็นสถิติที่สูงสุดในรอบสิบเจ็ดปีหลังจากปรากฏการณ์เกิดขึ้น ของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องของปัญหานี้ถูกปัญหามีทางออกนะครับนะก็อยากจะบอกกับพนันมีไรสงสัยไปปรึกษาหมอนะครับปรึกษาหมอนี่ไม่ใช่เขาว่าเราบ้าแล้วนะครับทางจิตแพทย์นี่ก็ถือเราเป็นผู้ป่วยนี่นะครับน้องยิงออม
อืม อืม ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวนะครับฆ่าตัวเองไม่พลื้อเดี๋ยวนี้นะลามไปถึงฆ่าผู้อื่นเนี่ยยิงไปกันเยอะเลยนะครับเพราะเนี่ยต้องสแกนกันนะครับใครมีคนที่ดูมีอาการในพื้นที่ในชุมชนเรื่องในครอบครัวเนี่ยจะต้องแจ้งหมอนะจะต้องหาทางในการช่วยเหลือต่อไปครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ